วันนี้มีนัดมาดูพระครับ อยู่ที่ปั๊มปตทกิโลเมตรที่ 11 ครับแถวบางนา เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่าจะมีพระอะไรบ้างครับ ตามมาดูกันครับ สวัสดีครับ น่าจะประมาณ วันที่ 9 เดือนที่แล้วนะมั้งเนี่ย แล้ว ใช่ไหมเราคุยกันเป็นเดือนกว่าได้นัดเจอนะ เนี่ยทำไมมันถึงผสมกันมา ผมขอไล่ดูนิดนึงนะ ไม่ได้เหรียญหลักสองเหรียญไม่ได้เลยอันนี้ผิวพรรณดีมากๆเลยพี่ผิวดีมากๆเลยแต่ว่าข้างมันไม่ได้ แต่อันเนี้ยบวม อันเนี้ยบวมอันเนี้ยห่างหน่อยแต่อันเนี้ยผิวดี เสียดายจริงๆผมมองในรูปที่พี่ส่งมาแท้เลยนะ แท้เลยนะพอผมวิ่งมาดูจริงอ้าวเหรียญเศรษฐีไปแล้วหนึ่งพอมาไล่ไปไล่มาอ้าวเหรียญข้างบัวก็ไม่ได้ ไม่ได้มันก็ทีนี้จะเหลือแต่ได้ย่อยแล้วพระหลักๆไปหมดแล้ว แต่ในรูปที่พี่ถ่ายมาผมดูแท้นะผมวิ่ง รีบวิ่งมาเลยเนี่ย ครับลองส่งรูปมาดูได้
เป็น ได้
แล้ววันนัดเจอตรงเนี้ยสะดวกดี โอเคครับขอบคุณครับพี่ครับ